ครับทางกปปส.ก็ขอแสดงความหวังนะครับว่าการยกเลิกพรกฉุกเฉินนั้นจะไม่มีผลต่อการบังคับใช้กฎหมายอื่นต่อไปหลังจากที่ศาลมีคำสั่งห้ามทำเก้าข้อตามพรกฉุกเฉินนะครับโดยทางคปท.เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนะครับยังมีข้อเสนอเกี่ยวกับการปฏิรูปพลังงานด้วยครับ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปส.ยืนยันนะครับว่าการที่คณะรัฐมนตรีมีมติยกเลิกประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจะไม่ส่งผลต่อยุทธศาสตร์การชุมนุมของกปปส.นะครับซึ่งยังคงยืนยันแนวทางการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งพร้อมขอให้เจ้าหน้าที่ของรัฐยังคงต้องเคร่งครัดกับการทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยกับประชาชนและผู้ชุมนุมโดยไม่ปล่อยให้เกิดเหตุรุนแรงรวมทั้งต้องมีการ ติดตามคดีก่อเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อย่างเต็มที่นะครับโดยนายเอกนัฏยังตั้งข้อสังเกตต่อการยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับโดยหวังว่าจะไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงตามมาครับ
การยกเลิกพรกฉุกเฉินในครั้งนี้ ถึงแม้จะไม่มีผลกระทบต่อการชุมนุมของเรา แต่ก็หวังว่าการยกเลิกการประกาศพระราชกำหนดนั้น ไม่ได้ ทางส่วนของรัฐบาลไม่ได้มีเป้าหมาย ที่จะหลีกเลี่ยง หรือหลีกหนี คำสั่งของศาลแพ่ง ที่ได้คุ้มครองการชุมนุมของมวลมหาประชาชน เพราะล่าสุดหลังจากที่ มีการประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉิน ทันทีนะครับก็มีคำสั่ง ให้ตั้งสอรสใหม่ตั้งผอสรส แล้วก็มีการประกาศใช้ เจ้าหน้าที่ หกหมื่น กว่านาย ที่จะเข้ามา ดำเนินการกับผู้ชุมนุม
ด้านนายถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส.ที่ดูแลทางข้อกฎหมายนะครับเห็นว่าหลังคณะรัฐมนตรีมีมติยกเลิกพรกฉุกเฉินจะทำให้หมายจับของแกนนำกปปส.และคำสั่งเนรเทศนายสาธิตเซกาวนายกสมาคมนักธุรกิจอินเดียไทยสิ้นสภาพทางกฎหมายไปด้วยนะครับเพราะถูกใช้ตามฐานความผิดที่ประกาศในพรกฉุกเฉินซึ่งไม่มีอยู่ในกฎหมายปกติแต่เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าหมายจับจะถูกเพิกถอนจึงจะส่งทนายความไปยื่นขอให้ศาลเพิกถอนหมายจับตามขั้นตอนต่อไปครับ
คนเราถูกอัดฉีดความเกลียดชังเข้าไปพี่น้องดูสิฮะ
ด้านเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.เคลื่อนขบวนไปที่องค์การสหประชาชาตินะครับโดยนำผู้บาดเจ็บจากการชุมนุมและญาติผู้เสียชีวิตไปด้วยพร้อมยื่นหนังสือถึงนายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติที่มีเนื้อหาชี้ให้เห็นถึงการบริหารงานของรัฐบาลที่ทำให้เกิดความเสียหายหลายประการนะครับเช่นความพยายามออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่รวมถึงคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตซึ่งคปท.มองว่าจะเกิดประโยชน์กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร คปท.ยังไปที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับเรียกร้องให้ผู้บัญชาการทหารบกออกมาสนับสนุนแนวทางของกปปส.โดยบอกว่าจะรอฟังจุดยืนของกองทัพภายในเจ็ดวันก่อนจะมีมาตรการเข้าไปเชิญชวนทหารในกองทัพบกที่ด้านในรั้วของกองบัญชาการกองทัพบกต่อไปครับ
ชิบหายหมด คนบ้าคลั่งหมด
คปท.ยังแถลงถึงแนวทางการปฏิรูปพลังงานนะครับซึ่งคปท.มีข้อเสนอต่อกปปส.เป็นหนึ่งในแนวทางการปฏิรูปประเทศมีเนื้อหาหลักคือการแก้ปัญหาการถูกขาดกิจการน้ำมันซึ่งคปท.อ้างว่าถูกผูกขาดโดยบริษัทปตท.นะครับโดยเสนอให้ยกเลิกพระราชบัญญัติปิโตรเลียมปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติที่มีสภาทรัพยากรธรรมชาติ มาดูแลกิจการน้ำมันนะครับโดยให้ปตท.นั้นเป็นเพียงหนึ่งในเอกชนที่เข้ามาประมูลกิจการพร้อมทั้งเสนอยกเลิกกองทุนน้ำมันยกเลิกการจัดเก็บค่าขนส่งประกันภัยจากสิงคโปร์ยุติการขึ้นราคาก๊าซ แอล พี จี นะครับและให้เร่งมาตรการอนุรักษ์พลังงานพร้อมกับพัฒนาระบบพลังงานหมุนเวียนครับ ส่วนข้อเสนอของหกองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับทางกปปส.ก็ยังคงยืนยันจุดยืนเดิมนะครับที่มองว่าข้อเสนอดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นไปได้ยากแล้วยังไม่เห็นเนื้อหาของการเจรจาแม้ว่าจะมองว่าทางหกองค์กรอิสระนั้นมีเจตนาที่หวังดีต่อสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้นะครับโดยทางกปปส.ก็หวังให้องค์กรอิสระทั้งหกองค์กรนั้นเร่งดำเนินการตามหน้าที่ตามปกติโดยเฉพาะปปช.ที่มีคดีสำคัญอยู่คือคดีที่เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวครับ
ค่ะขอบคุณคุณสถาพรค่ะ